ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ วันนี้เราก็ถึงคิวจะต้องมาตอบปัญหาแฟนรายการกันละ แฟนรายการท่านนี้บอกว่า ปลูกต้นไม้ ข้างบ้าน อย่างละต้น สิบปีแล้ว เงาะ มะขาม ไม่มีลูก ข้อสองบอกย้ายต้นมะม่วง น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้มา ซื้อมาต้นละ ห้าพัน บาท ต้นใหญ่ ออกบ้างไม่ออกบ้าง บางปีที่ออกก็สิบกว่าลูก <laughs> ถือว่าน้อยมากนะน้อยมากเลยครับ ข้อสามบอกว่า ดอกทองกวาว ย้ายมาสิบกว่าปี ไม่มีดอกเลย ให้พลูด่างเลื้อยขึ้น นะฮะ ข้อสี่บอกมะพร้าวน้ำหอม นะครับมะพร้าวน้ำหอม อัมพวา ออกช่อแล้ว ห้าหกช่อ ติดสามช่อ ช่อละ หนึ่งถึงสอง น่าจะหนึ่งถึงสองลูกไม่ใช่หนึ่งถึงสองช่อนะฮะ กำลังจะออกช่อใหม่ นะครับ ทำอย่างไร จะได้กินลูก ผมใส่ปุ๋ยคอก ปีละ สองสาม ครั้ง ครั้งละครึ่งถุง ต่อต้น ปุ๋ยสูตรเท่า สิบหก น่าจะสูตร สิบหก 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 ปีละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละหนึ่งกำมือ โอ้ย น้อยไป <laughs> แล้วก็บอกว่า ผมอยู่แถว บางกลาง ราชพฤกษ์ พระรามห้า นนทบุรี ปลูกต้นไม้เหล่านี้จะให้ได้กินลูกบ้าง ทำอย่างไรครับ อ่า นี่ผม ก็ได้ตอบให้ท่านทราบในเบื้องต้นไปแล้ว วันนี้จะเอามารวมตอบกันอีกสักครั้ง เราเริ่มต้นจากอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ไอ้ที่เราปลูกเงาะมะขาม แล้วไม่มีลูกเนี่ย นะครับ อ่า ตั้งสิบปีแล้วเนี่ย ผมเดาว่านะ ท่านคงรดน้ำอยู่เรื่อย รักต้นไม้แล้วก็รดน้ำรดน้ำรดน้ำ ถ้ารดน้ำอยู่เรื่อยอย่างเงี้ย <coughs> มันไม่ใช่ละ ลำดับแรกเราต้องเข้าใจเงาะซะก่อน เงาะเป็นไม้ผล ที่แตก ใบ ออกมาจากใบแก่อ่อนเป็นใบแก่ และเงาะจะออกดอก ปลายกิ่ง นะครับ เหมือนกับมะม่วงลำไยลิ้นจี่ มะม่วงลำไยลิ้นจี่เงาะมะยงชิดอะไรพวกนี้เหมือนกัน พวกนี้จะออกดอกตามยอดที่ยอดครับ เพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติ ปกติต้นฤดูฝน เราจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก และพอมันแตกใบออกมานะ ถ้ามีเฟติลอนคอมบิฉีดทางใบให้ด้วย ก็จะช่วยให้ได้ธาตุอาหารครบ พอมันแตกใบมา ก็จะต้องควบคุมศัตรูพืชที่มารบกวนใบ แล้วแต่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนะครับ อย่างน้อยก็แมลงค่อมทองละ นะ อันนี้ก็ต้องเอาคิวเทอร์ฉีดพ่นป้องกันไว้ทั้งเพลี้ยทั้งหนอน ทีนี้พอปลายฤดูฝน เราต้องปรับ ไปใช้ปุ๋ยสูตร สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง นะฮะ สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง หรือจะเอาปุ๋ยทั้งใบ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ ฉีดพ่นด้วย และพอหมดฝนแล้วเราไม่ให้น้ำนะครับ หยุดน้ำ และถ้าทำให้ดินแห้งเร็วเท่าไหร่ นะฮะ และลมหนาวมานะครับ อย่างมะม่วงเนี่ย มันก็จะเกิด การออกดอกแทงช่อ ในกรณีของเงาะ บางทีออกช่อมาแล้ว ไม่ติดลูกครับ เพราะอะไร ทั้งช่อเหี่ยวไปหมด อันเนื่องจากว่า มีโรคชนิดหนึ่งที่ร้ายมาก คือโรคราแป้งขาวของเงาะ นะครับ ราแป้งขาวของเงาะครับ มันจะขึ้นปกคลุมช่อดอกเงาะ จนกระทั่งช่อดอกเงาะทั้งหมดเนี่ยแห้งร่วงไปเฉยๆเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ติดลูก วิธีการเราไม่สามารถจะไปห้ามอากาศเย็นได้ เพราะโรคนี้ชอบอากาศเย็นในเวลากลางคืนนะครับ กลางวันแดดร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฉีดพ่นป้องกัน ด้วยการที่เอากำมะถันผงคูมูลัสฉีดพ่น หรือจะใช้สารที่ชื่อว่าสโตรบี้ สารป้องกันกำจัดเชื้อราแป้ง ฉีดพ่น อย่างนี้เงาะก็จะติดลูก ถ้าท่านไม่ฉีด พอมาเงาะหมายความว่าพอเงาะเริ่มอาจจะแทงช่อฉีดตอนนั้นเลย แต่ตอนช่อดอกบานเราเว้น พอติดลูกขอให้ฉีดอีกสักครั้ง เพราะไม่อย่างนั้นลูกเงาะลูกเล็กๆเนี่ยมันจะเกิดโรคลาแป้งได้ แล้วขนเงาะจะเกลียนแล้วลูกจะไม่โตนะครับ นี่คือเงาะ คราวนี้ไปดูมะขาม มะขามเป็นไม้ผลที่ไม่เหมือนเงาะมะม่วงลำไยลิ้นจี่มะยงชิดไม่เหมือน เพราะว่าพวกนั้นออกดอกที่ปลายยอด แต่ถ้าเป็นมะขาม มันจะเป็นพืชที่เมื่อมันผลิใบใหม่ออกมา มันจะพาดอกออกมาด้วย พืชกลุ่มนี้ก็จะมีเช่นมะขาม น้อยหนาองุ่น เห็นไหม อย่างปลูกองุ่นก็ต้องตัดแต่งกิ่งลูดใบทิ้ง ปลูกน้อยหนาตัดแต่งกิ่งลูดใบทิ้ง แต่มะขามไม่ต้องถึงขนาดลูดใบทิ้ง แต่ให้ตัดแต่งกิ่ง กิ่งที่อยู่ในทรงพุ่มนะฮะ แล้วกิ่งที่มีโรคแมลงตัดแต่งออก และปุ๋ยใช้คนละสูตรครับ พอตัดแต่งเก็บผลผลิตตัดแต่งเสร็จ เราต้องใช้ปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หรือ สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง ใส่เร่งดอกก่อนครับ ใส่เร่งดอกก่อน เพื่อให้เกิดตาดอก ในเร่งตาดอก แล้วพอรดน้ำลดท่า พอมันแตกใบออกมาเนี่ย มันจะพาดอกออกมาเยอะเลย นะฮะ ดอกก็จะออกมาเต็มต้นเลย คราวนี้ดอกก็จะติดติดฝัก พอดอกติดฝักอ่อนๆ ขนาดน้องๆนิ้วก้อยเนี่ย ท่านจะต้องใส่ปุ๋ย ถ้าเป็นผมผมเน้นตัวหน้า ยี่สิบ สิบ สิบ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด สิบหก แปด แปด หรือปุ๋ยสูตรเสมอ คราวนี้เราบำรุงใบครับ ทำไมบำรุงใบ เพราะว่ามะขามจากออกฝักไปจนกระทั่งเก็บฝักได้นั้นใช้เวลา เก้า เดือน ท้องเหมือนคนเลยครับ เก้า เดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือน แล้วแต่พันเบาพันหนักนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ ติดฝักอ่อนเราต้องฉีดเร่งใบ เอาปุ๋ยตัวหน้าสูงพอใบมันสมบูรณ์เนี่ย ใบเนี่ยมันจะเลี้ยงฝัก นะและแม้ว่ามะขามจะเป็นพืชที่ทนแล้ง อยู่ได้ แข็งแรง แต่ควรได้รับน้ำสม่ำเสมอ เพราะถ้าได้รับน้ำสม่ำเสมอมันก็จะนำธาตุอาหารขึ้นไปเลี้ยง นะครับต้น ได้อย่างสม่ำเสมอและลูกฝักมะขามจะไม่แตก ปัญหาฝักมะขามแตกก็เกิดจากว่าเราไปปล่อยให้มันกระทบแรงแล้วอยู่ๆฝนตกโครมครามอย่างนี้ฝักแตก แคลเซียมไม่พอ นะ ก็จะมีปัญหา นะครับเขาก็มักจะเอาแคลเซียมโบรอนช่วยฉีดเข้าไปด้วย และปลายฤดู ถ้าจะให้ฝักมะขามสมบูรณ์นะครับ ปลายฝนต้นหนาวโดยเฉพาะเมื่อสิ้นฝนเข้าหนาว ใบมะขามจะร่วงกราวเลยครับ และท่านไปดู ใบก่อนจะร่วงมันจะเหลือง ก่อนจะเหลืองมันจะมีแต้มขาวๆที่ใบ นั่นคือโรคราแป้งของมะขามครับ ท่านก็จะต้องเอากำมะถันผงคูมูลัสและสโตบี้ฉีดพ่นให้กับมะขาม นี่ อันนี้ก็คือ อ่า อ่าเรื่องของเงาะมะขาม คราวนี้ไปดู มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ ซื้อมาต้นละ ห้าพัน บาท ออกบ้างไม่ออกบ้าง ก็ต้องอธิบายว่ามะม่วง นะจะเป็นน้ำดอกไม้หรือพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ พอตอนที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเราตัดแต่งกิ่งที่อยู่ในทรงพุ่มกิ่งเป็นโรคกิ่งเป็นแมลง เราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอรอบต้น นะแล้วก็ใส่ด้วยปุ๋ยคอก นะ รอบๆต้น และก็ รดน้ำลดท่า ต้องได้น้ำสม่ำเสมอ มันจะแตกใบใหม่ออกมานะครับพอมันแตกใบใหม่ก็ต้องระวัง นะเพลี้ยไฟ นะทำให้ยอดไหม้ ยอดโค้งเป็นเขาแกะอันนี้เพลี้ยจักจั่นฝอย นะครับดูดกิน หรือบางทีแหว่งไปเลยเพราะว่ามีแมลงค่อมทองมากัดกินใบ ถ้าใบมันสมบูรณ์ มะม่วงจากใบแก่ ก็จะแตกใบอ่อนจากใบอ่อนก็จะเป็นใบเพสลาด แล้วก็เป็นใบแก่ มันจะออกพุ่งมาเป็นชุดชุดชุดอย่างเงี้ย ช่วงฤดูฝนจนกระทั่งจะทำดอกมันน่าจะออกได้สัก สามถึงสี่ ชุด นะครับ พอปลายฤดู เราจะไปใส่ปุ๋ย สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง หรือเอาศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ ฉีดพ่นทางใบช่วย และหยุดการให้น้ำ ปลายฤดูฝนนะ ไม่ให้น้ำ ถ้าปลูกในท้องร่อง ต้องดูดน้ำออกจากร่อง ให้มันกระทบแล้ง และเฝ้ารอคอยลมหนาวครับ ถ้าลมหนาวมา ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ใบแก่จะแทงช่อดอก นะฮะ แต่ถ้าเผื่อว่าท่านลดน้ำลดน้ำลดน้ำ หนาวมาก็ยังลดน้ำอยู่เรื่อย มันก็จะแตกแต่ใบ มันจะไม่มีช่อดอกออกมาให้เรา นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของมะม่วง ส่วนว่าออกดอกทำไงจะติดลูกอะไร กรุณาไปฟังคลิปเสียงทิดบ้วนบางมาพูดเรื่องโรคแมลงศัตรูมะม่วง ยาวกว่านี้เยอะเลย อ่ะ ไปตอบอีกข้อหนึ่งข้อที่สาม ดอกทองกวาว ย้ายมาสิบกว่าปีไม่มีดอกเลย ให้พลูด่างเลื้อยขึ้นมา ทีนี้เวลาเอาพลูด่างไปเลื้อย พลูด่างมันชอบร่ม และชอบชุ่มชื้น พลูด่างต้องการน้ำอยู่เรื่อย อ้าว ในขณะที่ทองกวาว ถ้ามีน้ำอยู่เรื่อย มันจะแตกใบครับ มันจะไม่ออกดอก ทองกวาวจะออกดอกปีละครั้ง ออกช่วงมกรากุมภามีนา นะ ก็แล้วแต่สภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้นอย่างทองกวาว ต้นคูณราชพฤกษ์อะไรพวกนี้นะครับ เวลาหมดฝนแล้วอย่าให้น้ำ ไม่ต้องไปสงสารเขาครับ ปล่อยให้เขากระทบแล้งไปเลยนะครับ แล้วเขาจะออกดอก ดอกทองกวาวสวยนะฮะ ทองกวาวนี่ก็เป็นชื่อนางเอกในเรื่องมนต์รักลูกทุ่งนะครับ ก็ผมก็เห็นต้นทองกวาว ตอนที่คณะเกษตร มาตั้งที่กำแพงแสนใหม่ๆ มีต้นไม้ติดที่อยู่คือต้นทองกวาว ผมไม่ได้ไปดูมานานแล้วไม่รู้มันยังอยู่หรือเปล่า เขาโค่นทิ้งไปหรือยัง เพราะมันอยู่ติดตัวตึกเลยนะครับ และที่ถนน ถ้าใครวิ่งไปสุพรรณนะ ตรงผ่านหน้าศูนย์วิจัยข้าวอะนะ ก่อนข้ามสะพานเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายมาตามลำคลองที่จะวิ่งไปทะลุโพพยานะ อยู่ริมคลองนะ จะมีต้นทองกวาวอยู่หลายต้น ผมก็จะได้เห็นมันออกดอกสวยๆนะ ออกปีละหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าจะให้พลูด่างเจริญดี ทองกวาวก็ไม่ค่อยออกดอก แต่ถ้ายอมให้พลูด่างนะ อดน้ำนะ ได้น้ำน้อยๆ อย่าให้ทองกวาวได้น้ำเยอะ ทองกวาวจะออกดอกมาให้เรา อ้าว เชื่อให้เหมาะกับเวลานะครับ ไอ้ข้อเลย มะพร้าวน้ำหอม ออกช่อ นะครับถ้ามีคำว่าน้ำหอมแปลว่าเป็นมะพร้าวต้นเตี้ย มะพร้าวต้นเตี้ย เวลาที่ปลูก เวลานี้ออกช่อมาแล้วติดลูกไม่ดี มันมีเหตุปัจจัยคือ ตอนลงมือปลูกใหม่ๆเนี่ย ท่านมักจะเห็นว่าระยะที่เขากำหนดให้ หกคูณหก ท่านรู้สึกว่ามันกว้างไป เลยปลูกสามคูณสาม เดี๋ยวนี้ผมไปเห็นนะปลูกสามคูณสาม สุดท้ายต้นขึ้นมาเยอะแล้วใบมันเบียดกันมันบังกัน การผสมเกสรไม่ดีแดดไม่พอ ความสมบูรณ์ของต้นแย่งอาหารกัน นะครับเพราะฉะนั้นปลูกมะพร้าวน้ำหอมหกคูณหกครับ ระหว่างยังไม่ออกลูก นะฮะช่วงปีสองปีสามปีแรกเราก็อาจจะ ปลูกพืชแซมไปก่อน ใช้ประโยชน์จากพืชแซม นะลูกศิษย์ผมบอกว่าของเขาเนี่ยปีครึ่งเขาออกได้แล้ว แต่โดยทั่วไปนะครับมะพร้าวน้ำหอมนี่จะตกประมาณสามปี ถ้ามะพร้าวแกงต้นสูง อาจจะต้องถึงสี่ปี จึงจะออก ออกช่อออกออกจัน เขาเรียกออกจันที่ท่านใช้คำว่าช่อ คือจัน จันมะพร้าวนั่นคือช่อดอกมะพร้าว ทีนี้ท่านไปสังเกตดูดอกมะพร้าวเนี่ย ดอกตัวเมีย มันจะอยู่ในจันเดียวกัน แต่แยกคนละดอกนะครับ ดอกตัวเมียจะอยู่ที่ โคนจัน ดอกตัวผู้จะอยู่ที่ ปลาย และบางทีเนี่ยมันบานไม่พร้อมกัน มันเลยผสมกันเองไม่ได้ นะฮะตัวผู้มักจะล่วงไปก่อน เพราะฉะนั้นปลูกมะพร้าวอยากให้ ผสมติดดี ต้องเลี้ยงผึ้ง เลี้ยงตัว ชันโรงหรือผึ้งจิ๋ว นะถ้าเป็นผมแนะนำก็บอกว่าอันนี้ไปเอาต้นพวงชมพูมาปลูกล่อผึ้งผึ้งชอบมา พอมาปุ๊บมันก็ตายตอมพวงชมพูเดี๋ยวมันก็ไปตอมมะพร้งมะพร้าวการผสมติดก็จะดี ปุ๋ย ปุ๋ยมะพร้าว ต้องใช้ปุ๋ยสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือสิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด ถ้าให้ผมแนะนำ ที่ท่านใส่อยู่เนี่ย ปีหนึ่งสองสามครั้ง ใส่ต้นละหนึ่งกำมือน้อยไปครับ น้อยไป ไม่พอครับ นะ ถ้าเป็นผม มะพร้าวน้ำหอมจะออกจันทร์ ทุกยี่สิบวัน ยี่สิบวันจะออกมาหนึ่งทลาย นะครับ เพราะ เวลาเขาเก็บเกี่ยวเขาก็จะดูว่าเมื่อออกอีกหนึ่งทลายมาก็พร้อมจะเก็บ มะพร้าวนี้ได้นะอันนี้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นปกติถ้าเป็นผมนะ ผมจะใส่ นะครับ เดือนละหน โอ้ยถ้าบอกว่าไม่มีเวลาใส่ขนาดนั้นเอาเอาสี่เดือนหนก็ได้ แต่สี่เดือนน่ะ ก็แปลว่า สามเดือนใส่ครั้ง แปลว่าท่านต้องใส่ปริมาณปุ๋ยเลี้ยงมะพร้าวสามทลายครับ เพราะมันประมาณยี่สิบวัน ใช่ไหม สามถึงสี่ทลายอ่ะ นะครับงั้น ท่านก็ต้องตรวจวิเคราะห์ดินว่ามีธาตุอาหารมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แค่ไหน และเราจะใส่ให้กับมะพร้าวของเราเนี่ย ในปริมาณที่ พอเพียง แล้วก็ มากพอที่จะไปเลี้ยงลูกได้ ทีนี้ลูกมะพร้าวออกมาเนี่ย เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย อากาศร้อนมาก การผสมเกสรไม่ดีครับ มะพร้าวแพง เพราะว่าเมื่อปีก่อน นะฮะ ปรากฏว่า อุณหภูมิสูงมาก มะพร้าวผสมไม่ติด ลูกจะออกมาทุยๆ บางทีหนึ่งทลายเนี่ย ได้แค่ลูกสองลูก เพราะสภาพอากาศ เพราะฉะนั้นต้องคอยดูครับถ้าอุณหภูมิมันสูงมากเนี่ยท่านต้องฉีดพ่นไอเย็น ให้กับ สวนมะพร้าว ของท่านอย่าให้อุณหภูมิสูงเกินไป นะครับทีนี้บางลูกติด แต่บางลูกเนี่ยลีบ ทุย และมีคราบสีน้ำตาล ติดอยู่ที่ลูกมะพร้าวด้วย อันนั้น เกิดจาก ศัตรูพืชที่ชื่อว่าไรสี่ขา ซึ่งเพิ่งจะระบาดเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ไรสี่ขาเนี่ย จะ ไป ถูไถจนกระทั่ง เป็นคราบสีน้ำตาล แล้วลูกจะไม่โต นะครับอันนั้นเป็นเหตุหนึ่ง งั้นต้องเอากำมะถันผงคูมูลัสไปฉีดพ่นระยะติดลูกอ่อนๆนะฮะหรือจะเป็น สารที่ชื่อว่าโทเทม ฉีดพ่นกำจัดไรศัตรูพืช เพราะฉะนั้นถ้าปุ๋ยไม่พอการผสมเกสรไม่ดีสภาพแวดล้อมไม่เหมาะต่อการผสมเกสรและมีไรศัตรูพืช มะพร้าวก็จะหายนะครับ นะแต่ว่า อพอท่านบอกผมว่าท่านอยู่แถวบางกลางราชพฤกษ์พระรามห้า นะนนทบุรีผมก็บอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรหรอก ปลูกออกมั่งไม่ออกมั่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามีที่อยู่ตรงนั้นต้องถือว่าเป็นอัครมหาเศรษฐีแล้วเพราะว่าพี่ที่ย่านนั้นแพงมากๆนะครับ ก็ พอดีเวลาหมดนะครับก็ขอบพระคุณ ที่ได้กรุณาสอบถามรายการมาไม่ต้องเกรงใจนะครับ ท่าน แจ้งมาบอกว่า ที่ถามมาเนี่ยถ้าเผื่อว่า อาจารย์จะค่อยๆทยอยตอบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมตอบให้ครบเลย และเดี๋ยวผมจะให้ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมนี้ขึ้นมาอีก เอาเอาส่งไปให้ฟังอีกนะครับ เมื่อกี้พูดถึงช่อดอกเงาะนอกจากโรคลาแป้งแล้วเนี่ย ก็ให้ระวังเพลี้ยไฟด้วยนะครับถ้ามีปัญหาเพลี้ยไฟเราก็ใช้ ไดคาโซนยี่สิบนะครับในการฉีดพ่นป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ นะครับท่านชอบไหมครับถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ นะใครยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทลสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสองเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง อ่า YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร